เจ้าก็ใส่ร่างมา ซื้อมันแพงซื้อกล่องตัวนี้สองร้อยแปดสิบคนนี้นี่ กล่องน้อยๆ
ผมเฮ็ดเอาอยู่ทำหม้องทำงานเฮ็ดพากันตีเอา ไม้มันไม้เฟอร์นิเจอร์เขามันหลายนะ
ไข่แล้วกันพอดีเจอลายมันนี่ไม่รีบ
มีไม้ลีกไม้อิหยังหาไม้อันบางบางติดเอา
นี่ไม่รีบ เฮ็ดได้แล้วก็ซอย
บ่ได้เฮ็ด
เอ๊ะปลากันอันนี้ก็มีแต่ไม่ดีคน
บ่บ่เฮ็ดแบบไอ้แบบนี้ เห็นบ่เนี่ยอยู่หั้น
ครับ
หกเจ็ดอันพากัน
เห็นอยู่เห็นอยู่
ตีเอา คราวเดียวมื้อเดียวหกเจ็ดอัน แต่ว่ามันขี้คร้านเฮ็ดบ่แม่นหยังดอก
จะตั้งตั้งเดียวมันมันบ่มีหู
เอ้าอันมีรูก็มี
หูมีหูหยังเป็นหลอด
เจาะเอา มีรูก็เจาะเอาเลย
นะ รูมีก็มีอันมีรู
เอาไปรอมัน
แบบนี้หัวจิ๊กซอว์
อันมันบ่มีรูหั้นสองอันนี่
เขาไม่อยากได้ปะอ่ะเอาจิ๊กซอว์ไปยิงกันหมดเนาะ
ฮะ เอาจิ๊กซอว์ยิงเอาก็ได้แต่ บ่มักปานใดว่ามีรู
เอาเอา เอาเอาไล่เดี๋ยวสิเอาไล่ดาวเป็นไกลแล้วปะ
แม่น โอ้ให้มันเฮ็ดขายหั้นอันละร้อยละร้อยหั้นโอ้ยเขาแก่ตัวมันมัก
ว่าแต่ต้นน้อยๆบางแน่นี่สองสองร้อยแปดสิบอันน้อยๆนี่
ขายแพงโพด ขายสองร้อยพู้น
โอ้ยไม่บ่ได้ซื้อแม่
อืม
ป้าป๋า
บ่ได้ซื้อค่าเฮ็ดหั้นเด้เพิ่นว่า
ไม่บ่ได้ซื้อแม่
เป็นหลังเลยครับ
ไม่บ่ได้ซื้อเฮ็ดขายอันละร้อยก็พอแล้วไป ทำไมเนี่ย
เรียกก๊อกน้ำนี่ดิ เดี๋ยวกระตานี่ให้มันออก
ตาไปตาไปร้าน
ตาไม่ใช่กระตา หอบให้เยอะเยอะเลย เออเออใส่กระตา
เดี๋ยว
น้ำอ่อนเหี่ยนด้วย
โอ้กินเหล้า ใหม่ๆนี่คือเป็นวึ่งว่างวึ่งว่างเลยวะ มันคือผู้พ่อทองแดงแหละ
เบิ่งเบิ่งวางบ่
บ่ได้กินมาเดือนเดียวหนึ่งก็คือจั่งทรง มีพิษมีภัยหลาย
อันนี้ยับไปข้างหลังเลย
เออนัวเนี่ยนี่หัดยังบ่คนกันคนบ่นัวก็จังนั้นใส่ เจ้าเสือห้อยก็บันใส่
เบิดแนวซอยแม่นบ่นี่
นั่นแหละ
แนวซอยมีเลยตลอดบ่พอ เอาขวดเบียงมาเหรอ
โอ้ยผู้ใดดอกตำเขียดแห้ง
ตำบ่ที่เฮ็ด เฮ็ดยาไก่บ่ที่เฮ็ดลูกกอนไว้
ว่า โอ้ยว่ามันตำ
มันก็เฮ็ดอันไว้ยังบ่ได้ตำซ้ำ
ใส่เกี๊ยวแมงดาหั่นดอก
มันก็ฟันไว้ ก็ดังว่าสิตำว่าสิปรุงคือมันจังสิเฮ็ด
ว่าเดี๋ยวได้พอ ว่าขึ้นอยากเอาคำเขาช่วยห้วย
สิรอ พอรอไว้นะ
เอามาก็น่าจะเข้ามาจั่วได้หั่น
โอ้ยอีหลีนั่นแหล้วว่ามันตำเขียดแห้งมันคักแท้
คือ
เขียดแห้งก็มีเทิงเขียดเทิงเขียดเทิงนก
ปฏิว่า
กับส้มผักเสี้ยนเนาะ
ปฏิว่าโอ้ คือนี่แหละปฏิว่า
ป้อม ส้มผักเสี้ยนว่า
งูเห่าตัวหนึ่งตัวงูเห่าเขียดนกปลาไหล นกกระจอกตะลอมาให้มื้อเดียวพอดีซั่นดอก
สองโลห้าหกบ่
เอ๊ะ
นี่
สามโลไก
สามล่ะ โอ้มัน
สามร้อยสองกัน
หาไอ้
ไก่ สามโลนะไก่
เสื้อก็ห่อมาใส่อีก
พริกก็ไม่ได้
ไว้เสื้อก็ห่อมันสิมีอีกอยู่
มันมันดีเนาะ
ตำแล้วเอาน้ำเพิงหัวแท้มาใส่น่ะจังสิได้ล่อปั้นนั่น
สูง สูง เลย ไก่จั่งซี้แหละมันจั่งบ่ค่อยเสียเปรียบเขา หุ่นมันดี
ตัวคอนี่ไงตัวตัวตัวมันก็ห่วยไก่เท่ามันตาดมาซ้อม สองยกแล้ววันละขอซ้อมเนี่ยห้าร้อย กลับไปเฮียนไก่แล้วตายโคโล ฮัดเดียวเดียวเอาไว้เฮ็ดพอพันนะท่านเด้อ เพิ่งเอาตัวนี้เตะเบิ่งแล้ว
โอ้ยไก่นจันทน์นั่นไปตีของแท้คักโพดบ่อนใหญ่นครปฐมเนาะ
ไก่ลูกจันมัน
เล่นกันดูเท่าใดเสีย
ไก่ลูกจันไก่ก่อย
อืม
จิ้มมึงนุ่มบัด
นี่ตลอดที่มือ
ไกวนั่นแหล้วเออไกวอันอันนี้ม่วน
ไปคือกัน
แล้วไกวอันนี้ก็ไกวตัว
แต่ว่าไปตัวนี้ข้ามก็คงรู้จันเด้
อืม